เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้อง ไม่เห็น ไม่คงไม่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวหน่อยไปเอาไมโครโฟน สวัสดีค่ะ คือมาพูดกันถึงเรื่องอ่า ถึงเรื่อง ผีเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือว่าหน่อย ก็คือ คือมันเป็นเรื่อง เรื่องที่ความทรงจำของหน่อยนะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ เดี๋ยวขอดูผม <laughs> อ่า ก็คือว่าหน่อยเมื่อคืนนี้ฝันนะคะ เมื่อคืนนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าฝันเห็นเลย สงสัยจะเก็บไปคิด เพราะว่า เอ่อ มันจะมีอะไรบางอย่างก็คือว่าหน่อยเนี่ย ถ้า ถ้ามีอะไรผิดเพี้ยนไปเนี่ย เหมือน เหมือนจิตใต้สำนึกเนี่ย เขาจะทำให้ ให้เรารู้ว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเมื่อคืนนี้ก็เลยฝันไปว่า เห็น เห็นตะเกียง ฝันเห็นตะเกียงเลยที่ ที่สมัยเก่าที่เขาใช้กันนะคะ มันจะเป็นตะเกียงแก๊สว่างั้น ก็คือว่า มันจะเป็น เอ่อ ลักษณะที่ว่าเป็น เป็นเหมือนกระบอกอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมี เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีเสาเหล็กต่อขึ้นไป แล้วก็จะมีเหมือนจานดาวเทียมอะไรประมาณนี้นะคะ จานดาวเทียมกลมๆนะคะ แล้วก็มี ตรงกลางแล้วจุดมีไส้จุดออกมาเป็นตะเกียงว่างั้น เป็นตะเกียงแก๊สนะสมัยนั้นนะ แล้วไฟแช็กก็มีแล้วสมัย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่ของหน่อยก็มีแล้ว หน่อยเคย หน่อยเคยเห็นคุณพ่อเขาใช้เขาจะดีดปักขึ้นมา มันก็จะเปิด เปิดปิดได้นะคะ เป็น เป็นไฟแช็ก แล้วก็พอเปิดออกแล้วก็จะเป็นหัวขีด แล้วข้างล่างเนี่ยเขาจะ เขาจะเติม เติมเบนซินได้นะคะ หน่อยเคยเห็น หน่อยเคยเห็นว่ามันจะมีเบนซินแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็เติมได้อะไรประมาณเนี้ย จำได้ว่าตอนสมัยเด็กๆ ก็ไม่ ไม่รู้ไง เอาของพ่อมาเล่น ของคุณพ่อมาเล่น พอมาเล่นแล้วก็มาดม ดมแล้วก็ติด <laughs> ติดโดยที่เราไม่รู้ว่าเราติดอะไรประมาณนี้ ติดเบน เบนซิน <laughs> เราก็ไม่รู้แล้ว ยิ่งดมมันเหม็นนะ มันเหม็น แต่ยิ่งดมก็อยาก อยากดมอีก อยากดมอีก ก็เลยพูดให้พ่อฟัง พ่อ มันเหม็นนะ แต่ทำไม ทำไมอยากดม <laughs> พ่อก็เลยบอก เฮ้ย บ้า อย่า อย่าไปดม เนี่ยเขาเรียกติดนะเนี่ย ว่างั้น ก็เลยไม่รู้เรื่อง โอ้ ติดเป็นอย่างนี้เหรอ ว่างั้น ยิ่งดม ยิ่งติด ยิ่งติด ยิ่งดม อันนี้ อันนี้พูดให้ฟังเราเป็นเด็กเนาะ ก็เลยพูดให้ฟัง เรื่อง เรื่องผีเมื่อวานนี้ก็คือว่าเขาใช้ตะเกียงแก๊สกัน ตอนไป ตอนไปหาปูหาปลานะคะ เขาใช้ตะเกียงแก๊สกัน แล้วก็ ใช้ไฟแช็ก ตอนที่ผู้ชายคนนั้นคือญาติของเราเนี่ย จะไปจุดบุหรี่ให้ เขาใช้ไฟแช็กค่ะ พอไฟไฟแช็กแคลกขึ้นมา แล้วก็จะไปจ่อตรงหน้า คือเอาบุหรี่ให้แล้วเขาก็คาบไว้เนาะ ก็คือเห็นหน้าแล้วก็เปิดสามโคกก็คือวิ่งป่าราบเลยก็นั่นแหละค่ะก็คือมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือ มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะคะเป็นคล้ายๆกับว่า ถ้าเราพูดอะไรผิดไปเพราะเราเราไม่ได้โกหกนะคะ ไม่ได้โกหกแต่ว่าเอ่อมันจะมีของหน่อยเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีของเนาะแต่ก็ไม่รู้นะไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะก็คือว่าจิตใต้สำนึกเรานี่แหละ ถึงขนาดเก็บไปฝันเลยนะเห็นเลยว่าเป็นเป็นแบบนี้นะตะเกียงเป็นแบบนี้ในความฝันก็คือว่า เห็นมีคนขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็เอามือ ไปจับจานดาวเทียมจานดาวเทียมมันจะกลมๆใช่ไหมเอามือไปจับจานดาวเทียมแล้วก็ชี้ชี้ชี้ให้เราอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยแวบเข้ามาในสมองว่าเออ ตะเกียงมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็คิดว่าอย่างนั้นก็เลยไปหาดูใน Google เซิร์ชดูใน Google จริงๆด้วย แบบนี้เลยตะเกียงแก๊สสมัยก่อนที่ใช้นะคะ เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง <laughs> แก้ตัว เออไม่ได้แก้ตัวแล้วก็ไม่ได้หลอกเพื่อนๆนะก็คือว่ามันเป็นความทรงจำนะคะก็เล่าให้กันฟัง เอาเอาแบบ วิดีโอนี่เอาแบบสั้นๆนะคะตลกตลกสนุกสนุกนะคะ ก็ เห็นหน้ากันชัดๆหน่อย นี่ หน่อยเขียนคิ้วเอง นะหน่อยเขียนคิ้วเองนะคะ นี่หน่อยใช้อายไลเนอร์อายไลเนอร์แบบ waterproof นะคะก็คือว่าโดนน้ำก็ไม่ออก <laughs> เขียนคิ้วไม่เท่ากันแต่ว่าก็โอเคนะก็คืออยู่ได้ทั้งวันเลยเขียนตอนเช้าแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันทำเองหมดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม คือเราจะลากเส้นก่อนลากเส้นขึ้นไปก่อนลากอ่อนๆนะคะแล้วก็ใช้พู่กันเกลี่ยเกลี่ยให้เขาดำแล้วก็ลากเส้น แล้วก็ใช้พู่กันเกลี่ยๆมันดีอยู่ตรงนึงก็คือว่าเมืองร้อนเมืองร้อนแบบเมืองไทยนะคะคือเราไม่ต้องไป ก็คือว่า แบบเมืองไทยก็คือว่าเราไม่ต้องเขียนไม่ต้องเติมให้มันเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยนะสาวๆก็คือว่าเขียนทีเดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยอะไรประมาณเนี้ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ แต่ก่อนเราไม่ค่อยแต่งหน้านะคะหน้า หน้าจืดมากไม่ค่อยแต่ง แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเออ ทำลงวิดีโอแต่งหน่อยก็ดี <laughs> แต่งหน่อยก็ดีแล้วลงวิดีโอนะ <laughs> เออถ้าถ้าวิดีโอไหนที่หน่อยหน้าไม่แต่งนะคะหน้าไม่แต่งนี่ ก็อภัยให้ด้วยนะเพราะว่าหน้าสดก็น่ากลัว <laughs> นะนะเล่ากันสนุกสนุกนะคะคราวหน้าจะเอาเรื่องผีมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องผี นี่สไตล์ของหน่อยก็คือสไตล์แบบนี้ นี่โชว์ชุด เออโชว์ชุดด้วย ชอบชอบใส่ชุดนี้มาก เป็นคนที่แบบ ชอบอ่ะ เออเป็นคน ชอบลายงู สมัยก่อนเนี่ยโดนเพื่อนล้อประจำ ว่าอีนี่น่ากลัวใส่ชอบใส่ลายงู แต่ชอบชอบมากๆจริงๆ คือมัน คือเราก็ไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปปิดบังตัวตัวตนของตัวเองไม่ได้นะคะ ก็คือความชอบ สมัยก่อนก็จะมีเข็มขัดเป็นเป็นรูปหนังงูแบบนี้ ไม่รู้ของจริงของปลอมนะ ญาติเขามาให้ แต่เราชอบไหม เขาไม่ชอบ แต่เราชอบ เราก็ใช้ของใหม่เลยนะ แต่เราเขาไม่ใช้ไง เขากลัวอะไรอย่างเงี้ย กระเป๋าก็จะใช้แบบลายงู แต่ นานเข้านานเข้ามีแต่คนเขากลัว เขาบอกว่าลายมันน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขาแบบ มันมันอาจจะเป็นคล้ายๆกับว่า บางคนเขาฆ่าสัตว์แล้วก็เขาเอามาทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูทรมานสัตว์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอม เราส่วนมากเราซื้อเราก็ใช้ เราซื้อเพราะความสวยงาม แต่พอพอเขามาพูดอย่างนี้เราก็เออใช่ เราก็ไม่อยากจะไป ภาษาภาษาอีสานเขาเรียกบังเบียด บังเบียดก็คือว่าเราก็ไม่อยากไปทำร้ายชีวิตใครอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็พูดให้ฟัง แล้วช่วงนี้ก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับ เมืองลับแล เกี่ยวกับพญานาคด้วยก็เลยใส่หน่อย <laughs> ใส่หน่อยนะคะ เอาเป็นว่า คราวหน้าเรามาเล่าเรื่องผีนะคะ เรื่องผีสินเฮียน แล้วก็เอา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 น้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้ม เพราะว่านิดเดียว อันนี้ อันนี้ไม่ได้เจอกับตัว แค่ได้กลิ่นนะคะ ก็คือไปนากับคุณแม่ ไปนากับแม่ คุณแม่สมบัติเนี่ย คุณแม่สมบัติคิดถึง คิดถึงคุณแม่นะคะ เมื่อเช้าก็ดูวิดีโอของแม่ ก็คือไปนานี่แม่ ตอนนั้นเราเป็นสาวเนาะ แม่กลัวเราไม่สวยอะไร เราก็ไม่สวยแล้วนะ แต่แม่เขารักเรามาก แม่เขารักเรามาก ไปนานี่ก็มีหาบมีคอนเนี่ย กลับ กลับจาก กลับจากนาจะไปบ้านนี่ก็หาบก็คอน แม่ไม่ให้เราหาบเลย แม่กลัวเราขี้เหร่ว่างั้น ก็คือ สาวๆให้เดินเฉิดฉายอะไรอย่างเงี้ย แม่น่ารักมาก แม่บอกไม่เป็นไรแม่หาบเอง ด้วยความที่รักลูก อยากให้ลูกเดินเฉิดฉาย ที่จริงเราก็รู้สึกไม่ดีหรอกนะ แต่ว่าคือ แม่เราพูดอย่างนี้ คือเรารู้สึกได้ถึงความรักของท่าน เราก็กลับ กลับนาจากนาเนี่ยมันจะมีสอง สองทางเดิน ก็คือว่าทางนึงจะเป็นทางธรรมดาก็คือเดินอ้อมไป อีกทางนึงเขาทำขึ้นมาใหม่เพราะเขาทำทางไฟนะคะ ทางไฟเขาก็เลยตัดไม้แล้วก็ทำเสาไฟอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นทาง แต่มันจะผ่าน มันจะผ่านวัดป่า เออ เราลัดจากบ้าน เราลัดจากนาแล้วกลับบ้านเนี่ย อีกทางนึงมันจะผ่านวัดป่า ซึ่ง ซึ่งสมัยนั้น เขาจะเผาผี เขาจะเผาผีด้วย ตอนนั้นยังไม่มีเมมนะคะ ดังนั้น ก็จะได้กลิ่นบ่อย แต่ไม่ได้กลิ่นว่าเผาผีอะไรนะ มันจะได้กลิ่นเหมือนกับมีคนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นไปกับแม่จำได้ว่าได้กลิ่นเหมือนกับแกงหน่อไม้ส้ม กลิ่นแรงมาก ไม่ใช่อยู่ที่นาของคนนะ เข้าป่าไปแล้วนะคะ เข้าป่าไปแล้ว ใจกลางป่าเลย ใกล้ๆกับวัดนะคะ ก็ได้กลิ่นแกงหน่อไม้ส้ม แล้วแล้วไม่ใช่กลิ่นที่อยู่วัดนะ เพราะยังไม่ถึงวัดนะ ออกจากนาเอง แม่ก็เลยบอกว่า แม่พูดเหมือนกับ โอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอก บ้านน้อย บ้านน้อยเพิ่นกำลังแกงหน่อไม้ส้มว่าซั่นว่า เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวว่าซั่นว่าเราว่าอย่างนี้นะคะ เราก็เออ เออ อย่ามาหลอกมาหลอนกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากวิดีโอไว้ด้วยนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ มีอะไรก็จะมาบอกเล่ากันนะคะ เจอกันใหม่นะคะ วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เช้าเช้า บ๊ายบาย